ไหน
ให้ได้เป็นคุณนายทุกๆคน
อ่าคนนายทุกคนแหละไหนไหนในหัวหน้า
หัวหน้าพ่อน่ะ
หัวหน้าหัวหน้ามา
เนี่ยเนาะ
โอ้ หัวหน้านี่ก็ได้
ลูกก็ซื้อลีกินเป็น
อ่านี่เขาเสร็จแล้ว อ่าอ่า อ่ารดน้ำดำหัวให้คนแก่เนาะจากจาก บ้านลำดวน ลูกหลานตาหอย ลูกหลานตาหอย ตาหอยจากบ้านโชคใต้ลูกหลานอยู่ลำดวน ให้มีโชคมีลาภ อ่าร่ำรวยร่ำรวย อ่าโชคดีมีชัย อ่าหัวหน้าใหญ่โอ้นี่หัวหน้าใหญ่เขา ไม่ได้หัวหน้าใหญ่เนี่ยคงไม่ได้มาหรอกเนาะวันนี้นะ อ่าโชคดีโชคดีอ่าลูก ลูกหลานเขาใหญ่หอเอาของตาหอย อืมใหญ่เออเนาะอ๋อตาหอยเออเป็นคน อ่ารู้จัก เป็นคนกตัญญูกตเวที มากราบ ปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านจรวย นะครับอ่า โอ้โชคดีโชคดีแล้วนี่วันนี้เนี่ยโชคดีไม่ใช่ อ่าโชคดีโชคดีโชคดี <coughs> อ่าโชคดีมีชัย อ่า อ่ามายะไม่กรอ
จะมือ
ไหนไหนอยู่แล้วบ่ เออแล้วบ่โอ้
เรามิถุนาเด้กี่
ทำไม
ยิงบู
อ่าไม่ใช่บวชแล้วบ่ อย่างเนาะ อ่าเงินแสนเงินหมื่น นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเงินตื่นนะนอนตื่นให้ได้เงินแสน
มา
อ่า
ต่อเลย
ต่ออะไรต่อ
หมดแล้วบ่
ยังไม่แก่
ไม่ใช่ ลูกหลานน่ะลูกหลานหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วอ่า อ่าโอ้เป็นแต่คนมัน
ไปถ่ายรูปกับยายก่อน
อ่าถ่ายรูปกับยายกันไปอ่ารวมรวม จะจะได้ไม่ลืมกันนะจะได้ไม่ลืมนะจะได้ไม่ลืม
จะได้ไม่ลืม
อ่าอ่าอ่าอ้วนแล้ว ไหนหัวหน้าใหญ่
หัวหน้าอะไรต้องคุยกันหน่อย
อ่า หัวหน้าใหญ่ เร็วเร็วเร็วโอ้ หัวหน้าใหญ่
โอ้หัวหน้า
อ้าวถ่ายเหรอ อ้าวถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่ะ อ่ะโลโลโล นี่คือญาติ ญาติของยายปาน ญาติลูกหลานลูกหลานของยายปานเนาะลูกหลาน ลูกหลานของยายปานอยู่บ้าน ลำดวน ซึ่งเป็นลูกหลานของตาหอย มา มารดน้ำดำหัวให้แก่ยายปานยายเล็บวันนี้ โชคดีโชคดีมีชัยโชคดีตลอดไปอาสาธุสาธุสาธุอาสาธุอาได้แล้ว อาสาธ
ให้ตามั่งให้ตามั่ง
ุ อ่า อ่าโชคดีอ่า
มีความสุขความเจริญ
อ่า
ก้าวหน้าต่อไป ครับผมอยู่ดีมีสุข
อ่ารถให้ยายด้วยเลย
เย็นประจำ
อ่า รถให้ยายด้วยเลย
ไม่คือไปแล้ว
มาแล้วบอกเอออ่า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 โชคดีอ่ะโอเคได้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งไปยืนเพิ่งลุก